มาดูวิธี ทำนา เปิ้นห้องอย่างยอดเลย
ยอด
ยอดข้าวเออ
เขา ยอดข้าว
มันมันดีกว่าหวานจะได้ปะหลวง
อ่าเวลาเขาไปซ่อมไปค้าหญ้าจะเข้าหาง่าย
อ๋อ
เป็นแนวอยากแก้ของเขาดำนี่
อ๋ออันนี้มันเป็นทิวงามเนาะ
ครับ
อืม <coughs> เข้าเนี่ยจะเอาใส่ตะนี้แหละ
วันนี้ครับ
อ๋อเข้าใส่นี่
เข้าใส่นี้
เข้าใส่นี่ว่านั่นจะหมุนเนาะ
ตัวนั้น
ดึง
ใช้รถลากไหม
อ๋อใจรถลาก ลากมันก็หมุนขลับขลับอ่ะเนาะ
เดี๋ยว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 ไทยทีละ
อืมวันนี้มาเจอผู้หู้กว่าจะมาเป็นเม็ดข้าวให้พวกเราได้ทานตั้งแต่แรกเกิดจนเติบใหญ่นะครับยากเย็นแสนเข็ญ มานำณจุดดินดำน้ำดีน้ำตำบล ร่มเย็น มาดูนะครับด้านทิศตะวันออกของอำเภอเชียงคำ เริ่มแล้วฤดูเพาะปลูกนะครับทำอย่างง่ายๆ
เราจะถูกผมกันนี้
คลิปที่แล้วนะครับที่แล้วเราอะใช้วานที่ทุ่งล้อ สำหรับ ทิศตะวันออกของอำเภอเชียงคำนะครับเรามีทางเลือกที่ดี โดยใช้จุดนี้ เป็นจะได้ป่อ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ ช่วยมาอธิบายแล้วมันหมุนจะได้มันวิธีทำ หลังจากเอาเข้าใส่แล้วเนาะ
ล่อไปครับล่อให้จะหมุนครับ
อ๋อล้อจะหมุน
ครับล่อหมุน
ล้อจะหมุน
ล่อหมุนเอาเข้าเอาเข้าลงครับ เข้าลงตาม
เอาเข้าลงตามนี่เป็นจุดจุดเนาะ
ครับครับ
อ๋อ จะได้ใจ แป้งนี่ แป้งเป็นคนเคลียร์เม็ดเข้าแหละเนี่ยแป้งทาสีเนี่ย
ไปแล้วแต่เกียร์ไปเข้าลงเกียร์ไปเข้าลง
อ๋อเป็นภูมิปัญญา
เกียร์ไปเข้าลง
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาพอมาก้อยกัน เนาะ มาดูความยิ่งใหญ่แห่งท้องทุ่ง อ่ามามาดูพอ ถ่ายรูป เออ
ถ่ายวิดีทัศน์เลย
แม่น
ถ่ายวิดีทัศน์เอาทั่วโลกเด้อนะ
แม่น
ทั่วโลก เอาอัน ลงยูทูบเอาทั่วโลก
แม่น มาดูภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำจากเรื่องยากหรือเป็นเรื่องง่าย แต่ก่อนกว่าจะย่านาได้ต้องหนาปลูกเนาะ
ครับว่า
ต้องไปเกณฑ์พ่อแม่พี่น้องมาช่วยกัน
ว่า
เออบัดเดียวนี้แต่ก่อนใจควายเนอะนะครับบัดเดียวมาดู ง่าย คนเดียวทำได้เลย
มีโซ่คนโซ่ปัน
อืมอืม
แล้วก็ยอด
อ่ะ กำเดียวมาพอ เนาะ งามหูงามตาท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลดินดำน้ำดี สัญญาณ ของการทำไร่ทำนาเริ่มแล้วเมื่อฝน จากฟากฟ้า สู่แดนดิน ชุ่มช่ำ ปหลวงปีนี้เนี่ยเนี่ยหลายร้อยเนาะ ทำหลายร้อยไร่นะครับข้าหาบดี
เนี่ยหลายร้อยไร่อยู่
หลายร้อยไร่นะครับร่ำรวย
ราคาเขาดีปีนี้
เหรอปีนี้ราคาเขาดีเนาะ
ครับราคาเขาดี
ราคาตัวใดปอ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าปีนี้ประมาณสิบหกบาท
เขาเจ้าชิมหก ปีนี้แป้งที่สุดแหละเคยขึ้นสูงสุด ก็ปีที่ดีกว่านี้มีก่อน
มีมีครับ
มีนะฮะแต่ปีนี้ใช้ได้เนาะ
จะได้ครับ
ใช้ได้
เริ่มเริ่มแปลง
อืมเขาเริ่มแปลง
ข้าวเหนียวนี่สิบห้า
ข้าวเหนียวสิบห้า
ข้าวเหนียวสิบห้า
เอาล่ะ กำเดียวเขาก็จะเอาเม็ดข้าวลง ปีนี้กาว่า สิบปลายขึ้นก็อยู่ได้แล้วแหละเจ้านานี่นะ
ที่ขายขึ้นก็ได้
อ๋อขอให้มันอยู่ได้เอาละเนาะ
อยู่ได้พออยู่ได้
อืม เม็ดเขาใส่เยอะกว่านี้เต็มนั่นเลยแหละ
อ๋อใช่ใช่ก็เป็นเยอะ
อ๋อบางครั้งก็เต็มบางครั้งก็ไม่เต็มเนาะนะครับขั้นตอนของการยอด เขา พันธุ์ดีเนาะอันนี้พันธุ์อย่างนี้
อ๋อก็ขอหก
กขอหกนะครับกขอหกเป็นว่าเข้านี่ใจได้เนาะกขอหกนี่เหมาะกับนาของบ้านเมืองเหนือเขาเนาะ
อ๋อ
นะครับ
แม่นเหรอ
ก็ใส่จนเต็มเนี่ยเนาะ เดี๋ยวมาพอ กลัวจะเป็นข้าวให้เราทานนี่ ก็ตัวบ่ใจของย่อยเนอะ บ่ใจของย่อยนะครับ ปีนี้แควนน้อย ปีนี้แควนน้อยเนาะเข้าสิบปลาย นี่ถือว่าเขางามเนาะ เนี่ยฮะดูพอเม็ดเม็ดนะฮะงามขนาดใด
งาม
อืม น้อมนำสายตาท่านมานะครับที่บ้าน บ้านร้อง นะครับตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ นาหยอด พระเอกเริ่มแล้วแอนแอนแอนนี่ อ๋อมันหยอดแล้วก็มันถมไปด้วยเลยเนาะ
ผมสวยเลย
อ๋อบทบทต้องมาทำครั้งที่สอง
อ่า
เพราะว่าถ้าปฐมนกเนาะ ถึงนกถึงหนูนี่ ท่านจะไม่เห็นเม็ดข้าวเลยนะครับเม็ดข้าวอยู่ ข้างล่างแล้วนี่ นะครับเห็นไหมครับจะหยอดลงทีละเม็ดสองเม็ด นะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่จุด สะดวกเนาะ สะดวกนะครับ ไล่ตัวใดนี่ลูก
อ๋ออะไรสองร้อยครับ
ค่าแรงงานเครื่องจักรของศาลาสองร้อยนะครับ ก็ถือเป็นราคาที่ เอ่อจับต้องได้เนาะครับราคาจับต้องได้ เขาจะต้องวนทิ้งตรงกลางไว้แหละ
อ่า
เพื่อจะวนให้อีกรอบ
ตาม ตามแนวว่าตามสะดวกว่า
เอาตามแนวว่า
ตามสะดวกว่า
เอาตามสะดวกเขาจะง่ายได้เพราะรอยมันชัดเนาะ รอยชัดนะครับการวาน มันยากนะครับ เอาหยอดแน่นอน สำหรับพื้นที่มีน้ำ สำหรับนาเฮานี่มีน้ำปลาเลอเนาะ หยอดหยอดเลยได้ผล นะครับหยอดเลยได้ผล อ่า ครับทำงานคนละอย่างแท็กเตอร์ทำงาน ปรับหน้าดินไปล่วงหน้า รถหยอดตัวก้น รถหยอดตัวก้น กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม ข้าวอยู่ในแผ่นดินแล้วนะครับหยอดลงดินป๊บ ตัวคาดข้างหลังจะ ใช้ดินกลบไปครั้งเดียวให้จบ ครั้งเดียวให้จบนะครับ อ่า กว่าจะเป็นเม็ดข้าวดูนะครับนามันมีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างหนึ่งนาหวานนะครับสองนาดำ สาม อันนี้เป็นห้องนาหยอดเนาะ
ยอด
นาหยอด นะครับอย่างดีที่สุดมีน้ำที่สุดที่บรรพบุรุษ คือนาดำแต่ใช้แรงงานเยอะนะครับปัจจุบันนี้แรงงานหายาก สะดวกที่สุดคือตัวนี้ คลิปที่ผ่านมานะครับใช้นาหวาน ใช้เครื่องจักรนะครับพ่นลงไปเป็นเมล็ดแล้วใช้คลาดอีกที มันรายจ่ายจะเพิ่มตรงที่คลาด แต่จุดนี้ไม่มีเพิ่มนะครับไม่มีเพิ่มหยอดลงไปคือจบ นะครับคือจบ อ่า กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกับทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม ยังบ่เงี้ยนะยังประหลวงอัน
มันนั้น เอามันอาศัยตัวมันจะบอกเกี่ยวอะไรนะวันนั้นดีเกี่ยวมาเนี่ยเอาใจรถดูได้
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ต้องใช้รถเกี่ยวแหละ
อันนี้คนเขาเกี่ยวเอา
อ๋อมันดีคนละอย่างท่านผู้ฟังผู้ชม
คนละอย่าง เราเนี่ยเกี่ยวเขาบอก
นะครับถ้าว่าวานนอใจไถกบ
ครับ
อันนี้ใจรถดูด
ใจเราดู
อ๋อครับ แต่ว่า ปลูกนี่ ใจขนเกลียวแหละ
ใจยอดเนี่ยเขาใจคนเกี่ยวเลยเกี่ยวประเทศ
<coughs> อ๋อถ้ายอดนี่ใจขนเกลียว อ๋อมันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ
และอันนี้เขาเอาเผามันไว้อยู่ต้นมันเลยแหละ
อ๋อ
มันแห้งแล้วเขาก็มากอบเอามากอง
มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ อันนี้พี่น้องกันยังเป็นแบ่งเป็นสองใจเลยเนาะ
ครับ
ใจตั้งไส้ <laughs> ใจเกลียวนะครับ
ครับ
เอออันนี้แต่ใจรถดูดนานหันก็ เออขนาดขนาดติดกันยัง <laughs> เออ
แบ่งแบ่งเป็นสอง
เออแบ่งสองใจนะครับมันก็ดีคนละอย่างเนาะมันบ่มีเสีย บ่มีเสียนะครับ ท่านเห็นลิบๆนะครับนู่นแท็กเตอร์ สองคัน สามคันนะครับ ฤดูหว่านฤดูหยอด เริ่มแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันสายฟ้าสายฝนจะ โปรยจากฟากฟ้าลงมาที่ตำบลร่มเย็น ปีนี้กะหั่งเนาะ
อ่า
ปีนี้กะหั่งราคาดี
โอ้ซื้อว่าราคาจะดีอ่ะ
เออนะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กเนอร์นะครับ
เปลี่ยน
อายุมั่นขวัญยืน
เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ละได้รัฐบาลใหม่แล้ว
เออ <laughs> เออครับ ปหลวงปีนี้กะลั่นเนาะ
อ่ากะล้านบาทพุ่นน่ะ
นั่นเอาล่ะ ขอให้สมหวังดังจินตนาการทุกคนมีเงินล้านนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กครับผมขอบคุณครับ